ของพี่หน่องนี่จะเป็นเรื่องสามีไม่ใช่สามีสะใภ้เจ้า
บุพเพ
จะเป็นสะใภ้เจ้าที่ติดต่อมานะแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไง
อ้าว เดี๋ยวนะคะ
แต่บุพเพนี่คือยังไม่สรุปว่า จะเป็น
อ๋ออ๋อพี่สม
ไม่ พี่มีเสียงพี่เข้าเปล่า
แล้วรู้เปล่าว่าตอนแรกเขาวางพี่เคนไว้เลยนะเรื่องเนี้ย
ไม่รู้ครับไม่รู้อะไรเลย
อืมถือว่า
โอเคไหมแล้วแบบ ตอนนี้
ผมก็ยังไม่ได้อ่านบทเลยนะ
รอคิว รอคิวเปิดอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
ครับใช่
อื
นางเอกเป็นใครอะไรอย่างงี้รู้ไหม
ม
นางเอกผมยังไม่ทราบนะแต่ว่า เห็นได้ยินมาว่าเป็นน้องน้ำตาล
อื
อ๋อ
ไม่รู้ยังไงนะครับไม่ได้ดู
แล้วอย่างเวอร์ชันเดิมโป๊ปเคยดูมาก่อนป่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยใช่ป่ะอ๋อ
จำไม่ได้แล้วอ่ะน่าจะไม่เคยดูนะ
แต่ว่า
อืม
เหมือนแบบพอเรามาเล่นสามีสามีพี่ตาสามีพี่ตาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็รีเมคพอสไปเจ้านี่ก็รีเมค
หรือว่าจะมาทางนี้เออ
เออมาทางนี้สายรีเมคไหม
ผมว่ามันเป็นจังหวะของผู้จัดด้วยแล้วของตัวผมเองที่มันว่างพอดี เพราะเพิ่งปิดกล้อง
อืม
เรื่องรักออกฤทธิ์ไปนะครับก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะมากกว่าไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะทำให้ผมเป็น แบบเล่นละครรีเมคหรอก
พี่โป๊ป
อืม
ก็คือช่วงนี้มันก็มีดิจิตอลมาเนาะจะรับละครเพิ่มไหมเพราะว่าช่องก็เปิดละครแบบแน่นๆอะไรเงี้ยเราจะเพิ่มแบบเพิ่มคิวเราไหม
ผมคงไม่อะนะผมก็คง
ปีหนึ่งสองเรื่อง
ปีหนึ่งก็คือเล่นแค่เรื่องเดียวอ่ะหมายถึงว่า ปีหนึ่งจะกี่เรื่องไม่รู้